เอ้า อะไรอ่ะเดี๋ยวนะผมฝันอยู่ป่ะเนี่ย เดี๋ยวนะพี่แป๊บนึงแป๊บนึงนะพี่
เห็นปะ อะไร
เพิ่งมาพี่
มิโซ
ฮะ
สวัสดีครับ
อะไรเดี๋ยว
มีเสื้อตัวใหญ่ปะแบบที่กูใส่ได้เสื้อที่มึงใส่บ่อยๆอะที่มันดูเป็นมึงอะ
เดี๋ยว อะถ่ายอะไรพี่
ขึ้นไปก่อนเร็วขึ้นไป
อะไรเดี๋ยวนะ
มึงซุกผู้หญิงอยู่ในห้องในบ้านเหรอ
พี่ผม ไม่มี
ฮะ เฮ้ยมีใครนอนข้างวะ
ใครพี่
อ๋อไม่มี มีอันไหนที่คนจำมึงได้บ้าง
นี่
ดีออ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  อ้าวแล้วมึงไม่อาบน้ำอ่ะ
เพิ่งตื่น
มึงอาบน้ำดิ
พี่มาทำอะไรเนี่ย
มึงถ่ายคลิป
อะ
กูจะเป็นมึงวันหนึ่ง
อะไรพี่พูดจริงไหมเนี่ย
กูจะเป็นวันหนึ่งแล้วมึงเป็นวันมึงเป็นกูมึงใส่แต่งตัวดีนะใส่เสื้อยืดสีดำก็ได้เดี๋ยวใส่กางเกงดำสูทดำด้วย
พี่ทำไมผมไม่เป็นพี่อ่ะไม่เอาอ่ะ
กูจะเป็นมึงวันหนึ่งกูจะลองเป็นมึงวันนี้
ไม่ผมจะอยู่บ้านแล้วพี่วันเนี้ย
ไม่ได้
พี่ วันนี้พี่ไม่มีงานเหรอ
ฮะมีก็เดี๋ยวบ่ายต้องไปประชุมด้วยกันอยู่แล้วไง
ไม่มีงาน เอาจริงเหรอ
ใช่
โอ้พี่นี่มาไกลเนอะพี่ทำมาทำ โอ้ยยังฝันอยู่หรือเปล่าทุกคนพี่บ้าจัง
อ้าวมิโซสวัสดีจ้า นี่จำได้เห็นไหมตะกุยเลยจำเสื้อได้ พ่อเองลูก ถ้าเป็นคิวเทโอป้า1 วันอยู่ในบ้านมันจะทำอะไรอ่ะอ๋อต้องมาอัด mix เพลง <sighs> แล้วนี่มันก็ไม่ปิดเครื่องนะเนี่ยมันร้องเพลงอะไรนะ ไอ้ปาวานป่ะ คิรานินากะ คิรุนุคิโอ มุนิดโกอันยังเซโฮนินัง ร้องงี้บ่ไอ้เหี้ย อ๋อนี่ เปิดคลิปเปิดคลิปโอเคสวัสดีครับ ถ่ายก็ขึ้นจมูกเยอะ อย่างเงี้ย เหี้ยแม่งเสียภาพลักษณ์ซีอีโอหมด เดี๋ยวเรามาลองดูนะวันนี้เนี่ยผม นี่คือคิวเทโอป้านะแล้วก็อันนี้จะเป็นเบียร์ใบหยกนะดูดิว่าใครจะแสดงเหมือนกว่านะ
เหมียวอยู่ไหน
อะไร
เอา รอแป๊บนึงสิได้เหมียวมาแล้ว
ฮะ
นะ
พี่
ฮะ
ทำไงอ่ะเดี๋ยวนะมันตั้งไม่ได้เหรอ
ซิม ที่ทำมา6 ปีตั้งกล้องไม่เป็นอีกเหรอ
ตั้งมา
ฮะ นี่ตั้งอย่างนี้
ไอ้เหี้ยเล่นเหมือนเว้ย
ใครเป็นยูทูบเบอร์วันเนี้ย ไหนดู นี่อย่างนี้ด้วย
สวัสดีครับผมคิวเทโอปป้า ป้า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 
โอ้มันรู้สึกอย่างนี้นี่เองเหรอที่ผมทำอ่ะ
ป้าป้าป้า
เฮ้ยมันแอบปวดหัวเลย โอ้ย ไอซิม
ป้า
ไอซิมพอแล้ว
ป้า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  ไอ้เหี้ยเป็นมึงนี่มันยากนะเนี่ยเอางี้นะแค่เปิดคลิปก็หมดแรงแล้วสัส เดี๋ยววันนี้ผมจะมี ถ่ายคลิปครับมีแขกรับเชิญด้วยมีแขกรับเชิญมา
แขกรับเชิญด้วยเหรอ
จะรอดไหมกูกลับไปเป็นเบียร์ประโยคคนเดิมคนเดียววะอ๋อนี่แต่งตัวเป็นกูเนี่ย
ใช่
โอเค
อันนี้สมัยคุณเบียร์ประโยคประมาณ30ครับผม ซิมทำอะไรนี่ไม่ใช่ตัวมึงนะ
ผมรักมากเลย
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ตัวมึง
ผมรักมากเลย
ซิมนี่ไม่ใช่ตัวมึงนะ
วันนั้นลูกพี่จะเอาสีมาเขียนผมใจหายเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้น
อันนี้คือตัวผม
ไม่ใช่ จะรอดไหมวันนี้ โอเคโอเคเดี๋ยวนะพี่เบียร์เสียงมันไม่ใช่อย่างนี้ดิ
ให้ซ้อมเอามึงซ้อมก่อน กูทำอย่างนั้นเหรอวะ พี่ไม่ใส่กางเกงขาลอยเหมือนกันนะ
เจ๊ ที่รักขา
ที่รักขี้ไม่เคยพูดที่รัก
ขอยืมตังค์หน่อยได้ไหมคะ
ยังไม่ยืมแต่ตังกู
รักเมียคนเดียวค่ะ
ตังกูแต่มันเก็บ
ตังทั้งหมดอยู่กับเมียค่ะไม่มีเมียหนูผมก็ขอทานครับผม นะคุณเจ๊
ไม่มีขอทานไอ้สัตว์คนที่
คุณเจ๊
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ มีสาวมาหาผมที่บ้านนะก็แบบคนหล่อก็แบบสาวมาหาน้องๆนะ เดี๋ยวจะพาไปดูสาวของผมนะก็ไม่ต้องอิจฉาผมหรอกผมสาวสวยอ่ะเขาก็ตามหาผมอยู่เขาชอบผมอ่ะแต่ผมอ่ะก็คิดอยู่ว่าจะชอบเขาดีเปล่านะ
คิวเท
ว่าไง
มึงคิดถึงกูปะคิดถึงกูปะ
เดี๋ยววันนี้ไปเดทกันนะ
ได้
วันนี้ไปเดท
กับมึงบ่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวพาเข้าบ้านกูก่อน
แล้วเมื่อไหร่มึงจะชอบกูคะกูไปเดทกับมึงบ่อยมากค่ะ
ก็บอกแล้วไงเดี๋ยวถ้าอายุ30อ่ะเดี๋ยวจะชอบไง30
โอเคได้ดีล30
กูพูดแล้วกูเขินมากเลยเนี่ย
นัดกี่โมงไอ้ซิม
อะไร
นัดกี่โมง
อย่าบูลลี่ผมอย่าบูลลี่ผม
อะไร
แล้วเมื่อไหร่เราจะเข้า
มีสาวมาหาน้อง
ซิม
อะไร
มึงไม่ได้เป็นอย่างนี้ป่ะวะ
ฮะ
มึงไม่ได้เป็นอย่างนี้
ไม่ค่ะมันเขินไงเวลาอยู่กับ
ไม่
เบส
ไม่
เข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้าน
นี่
เข้ามา
นี่เลททุกทีนี่ทำชิวตลอดเลยนะ
ปกติมึงจะต้องเก็บรองเท้าให้กู
เฮ้ยซิมปกติมึงดมไม่ใช่เหรอวะ
ดมเลย
ปกติมึงต้องดมด้วยดิ
ประสาทแดกแล้ว
เอ้ยอะไรนะประสาทแดก
เข้ามาในห้องแล้วนะครับ
นี่เถียงพี่เหรอ
วันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยมาจากบ้านเลยจ้า
วันนี้เหนื่อยไหม อ๋อเหรออ๋อ
แต่หิวข้าวจ้ายังไม่กินข้าวเลยมึงเลี้ยงข้าว
เดี๋ยวจะพาไปกินนั่งแป๊บนึงนั่งแป๊บนึง
เบนหิวป่ะเดี๋ยวเลี้ยงเจ๊แดงไปป่ะเจ๊แดง
โอ้ยพี่เมียเลี้ยงเหรอ
เออพี่เมียเลี้ยงเอง
ไปป่ะมึงไปป่ะหิวป่ะ
ไปเดี๋ยวกูไปกูกินด้วย
ไม่ปกติกูไม่เคยเลี้ยงด้วยกูเลี้ยงเองหมดเลยเลี้ยง
เหมาะกันป้ามันยังไม่รับรักหนูเลยอะ
จริงเหรอ
เออ
ซิมดูฟินนะ ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วทุกคนกูไม่ไหวแล้วกูฮาเกิน ซิมซ้ำร่วมหน่อย
ไม่แต่ถ้าเป็นซิมต้องร้องเพลงด้วยกันได้นะไม่เคยมีสักนิด
ไม่ได้วะต้องเต้นอย่างนี้เดี๋ยว
โอนตัง โอนตัง
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวจะพาเบสไปกินข้าวนะครับทุกคน
โอเคได้เลย
โอเค ไปกัน
ไปกัน
ไปถั่วบิงดีกว่า บิง วันนี้ต้องทำอะไรบ้างครับ
เดี๋ยววันนี้มีประชุมตอนบ่าย 2ค่ะแล้วก็เทศอาหารค่ะ
ประชุมบ่าย 2นะเอาอเมริกาเย็นนะ
ได้ค่ะมีเอกสารเซ็นนะคะวันนี้
ได้
มีแฟ้มเยอะเลยค่ะ
ได้
เวลาด้วยนะคะ
เจอกันที่ตึกใบหยกตึกสูงสุดในประเทศ <laughs> กูจะโดนต่อยเพราะว่า <laughs> พี่บิงกัดฟันแล้วเมื่อกี้
เบสแล้วช่วงนี้เป็นไงแบบมีหนุ่มมาคุยไหม
ไม่มีเลยมึงหายกูหน่อย
เหรอ
กูโสดสนิทมากค่ะ
เอาแบบกูได้ไหม
ไม่30ไม่ใช่เหรอเรา
30อ๋อโอเค
30
วันนี้สวยขึ้นหรือเปล่า
เหมือนเดิม
เหรอ
ไม่มีสวยขึ้น
มึงจะทำกูหวั่นไหวแล้วเนี่ย
จริงเหรอแล้วมึงหวั่นไหวบ้างปะ
ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีใครเหมือนกันนะ
เฮ้ยตอนนี้เราก็ต้องลันลาก่อนหาแฟนก่อนนะเพื่อนนะ
อ๋อหาแฟนก่อน
ใช่
แล้วก็คือไปลองคบกันอะไรกันแล้วถ้าเกิดว่าไม่โอเค
แต่ถ้าโอเคก็แต่งงาน
ถ้าโอเคก็คือ bye bye เลยป่ะ
เออ bye bye นะมึงก็เป็นเพื่อนกูนะ
งั้นอย่าเพิ่งคุยกับใครดิห่วงอ่ะ
ไม่ได้ดิ
เบสกูห่วงมึงเบส
ไม่แต่กูไม่ได้ห่วงมึงไงเพราะฉะนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องแบบไปเรียนรู้คนอื่นอุ้ยแต่มึงเรียนรู้มาเยอะแล้วนี่คิวเทมึงเรียนรู้มาเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่พี่เบียร์เขาสอนกูหมดเลยว่ามึง
อ๋อเหรอ
เออพี่เบียร์เขาเป็นคนน่ารักเขารักครอบครัวนะ
บอกพี่เบียร์นะ
ไอ้ซิมหัวไอ้ซิมไม่สนใจเลยว่ะมันทำอะไรกับเบสวันในรถอะทำอะไร
พี่เบียร์ปีนหลังคาด้วยเหรอ
ดูดิมึงดูดิ
พี่เบียร์ปีนหลังคาวะ
ไม่น่าได้แล้วเนี่ย
โหพี่เบียร์เชื่อแล้วว่าพี่เบียร์วัยรุ่นจริง
พี่เบียร์เซียนมากเลย
เฮ้ยแล้วคิวเทตอนนี้มึงเป็นไงบ้างคุยกับใครอยู่คะ
ไม่มีก็แบบคุยกับลูกค้าเจอลูกค้าที่หน้าร้านก็คุยกันเล่นๆเฉยๆ
เอาแล้วที่แบบไปเห็นออกรายการรายการหนึ่งมึงบอกว่าชอบลูกค้าที่มาซื้อไก่
ขออันนั้นคอนเทนต์ทำไมหึงเหรอ
ใช่ค่ะจะไปดูร้านไก่เลยค่ะใครเสื้อสีน้ำเงิน
ทำรถใหม่2 คันจะพาไปเดทกันที่ทะเลเอาไหม
เฮ้ยได้
เอาว่าไปทะเล
วันนั้นทะเลแม่งเขียวเดี๋ยวไปอีกรอบนึง
เอาที่ไปกับโบ๊ทใช่ไหม
ใช่
เอางี้เดี๋ยวคราวหน้าถ้ารถเสร็จปุ๊บอะเดี๋ยวมึงไปกับกูแล้วเดี๋ยวให้พี่เบียร์ก็พาเจ๊ไป
ได้
double date โอเคป่ะ
ได้ดิ
โอเคไปทะเลค้างด้วยได้ป่ะ ค้างได้ป่ะ
ได้ค่ะ
แต่นอนคนละห้องก่อนนะ
กูไม่นอนห้องเดียวกันกับมึงอยู่แล้วค่ะ
อ่ะไม่มึงไม่นั่งหรอกกูกลัวมึง
กูก็กลัวมึงค่ะกูไม่นอนห้องเดียวกันกับมึงอยู่แล้ว
อ่ะอย่างงี้สัญญานะไปนะโอเคนะโอเคไปนะ
แน่นอน
ไปนะโอเค
เฮ้ยวันนี้อากาศดีเนาะไปถอยยศดีกว่า ก็ยศเป็นเพื่อนสนิทผมนะครับโทรวันละประมาณ40สายนะครับก็อันนี้เป็นรอบที่42 ผมจะโทรหา ทุกคนไม่รับสายเลยว่ะไม่เป็นไร แต่มีที่รักนะครับ โทรหาที่รักก่อน ก็ตอนนี้จะไปกินเจ๊แดงนะแต่ว่าไม่มีตังค์นะครับต้องให้ เจ๊โอนตังค์เข้ามานิดหนึ่งนะครับมาดูว่ายศไม่รับนะแต่เจ๊จะรับหรือเปล่าเจ๊
ครับสิครับ
โอนเงินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หรอไม่จะเลี้ยงไอ้เลี้ยงเจ๊แดงไอ้ซิมกับไอ้เบสอ่ะ
ไม่โอน ให้ซิมจ่าย
เฮ้ยเจ๊โอนตังค์ดิเดือนนี้ไม่ได้สักบาทเลย
ไม่ได้ตังค์หมดแล้วติดลบเดือนนี้รอก่อนวันที่1เงินเดือนออกก็ได้
เฮ้ยเจ๊ไม่ได้ดิฉันอยู่ไม่ได้เจ๊
ไม่เป็นไรบอกว่าพี่เบียร์ว่าให้ไปขอเพื่อนแดกกิน เพราะไม่มีตังค์แล้ว
นี่ฉันเองเนี่ยแหละพี่เบียร์เนี่ย
อะไรเราเสียงเหนอขนาดนี้
เจ๊โอนตังค์หน่อย you can ไอจังสบายดีไหม
สบายดี
สบายดีเนาะ
สบายดี
เบสเราถึงร้านแล้วนะเราเดี๋ยวเรากินข้าวกันนะ
วันนี้กินอะไรอ่ะ
กินส้มตำเจ๊แดงของพี่เบียร์ไง มันจะไปไหนล่ะ
อ๋อพี่เบียร์บังคับให้มากินนี่เหรอ
ใช่ใช่พี่เบียร์บังคับ
คือมึงอยู่กับพี่เบียร์มึงต้องกินเจ๊แดงทุกมื้อ
ใช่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 
มึงกินอย่างอื่นได้ไหม
เพราะมันใกล้บ้านมากเลยไหนโค้งแขนขึ้นหน่อยดิ
ได้ดิเพื่อน
เป็นไงบ้างน่ารักไหมครับ
เขินปะปกติซิมต้องเขินแล้วนะ
เอาละครับทุกคนก็ พาเบสมาแล้วนะครับแล้วก็เมื่อกี้บอกรักเบสไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่น่ามึงแดงวะ
อยากจะรักฮะ
ไม่น่ามึงแดงวะ
เขาเขินกู
เขากอด
มันเป็นแว่นมันเป็นแว่นนี่หว่า
ใช่นี่อันนี้กำลังเป็นเอาเรื่องจริงมาพูดนะ
ไอ้ซิมไอ้ยศโทรมาว่ะ
ไอ้ยศโทรมาไอ้ยศมา
เฮ้ยฮัลโหลไอ้ยศ
ไอ้กูเรียกพี่
ไอ้พี่ยศพี่ยศพี่ยศ
ไป
พี่ยศไอ้รถคันนั้นเป็นไงบ้างวะพอดีไอ้ซิมมันถามมาอะไรอย่างเงี้ย
พี่
อะไร
ทำไมพี่ต้องใส่แว่นแล้วรู้เปล่าทำไมพี่ต้องรู้เปล่า
เพื่อนรัก
เฮ้ย
เรารักกันนะเนี่ย
ใช่
เรารักกันนะ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ตัวมึงนะ
ใช่สิ
เฮ้ย
เราตกลงว่าจะเป็นแฟนกันแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ตอนนี้ต่างคนต่างอยู่กันก่อนแล้วก็ใครจะไปคบใครก็ไม่เป็นไรแล้วถ้าเรา30เราจะมาแต่งงานกันใช่ไหม
โอ้แต่งงานได้
ฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เฮ้ยซิม
พี่เบียร์สั่งให้หน่อยดิ
ช่วงนี้เงียบอ่ะกูต้องเสียงดังว่ะ
พี่เบียร์สั่งให้ด้วยผมหิวมากเลยพี่
สั่งให้หน่อย
ผมหิวแล้ว
ร้านพี่
ทำไมพี่เบียร์โกนติงเนี่ยพี่ผมทำ ASMR ได้ไหมครับ
เอ๊ะใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวผม
น่าเกลียดลูกค้าเขาอยู่
ฮะผมอยากทำอ่ะพี่ผมอยากทำอ่ะพี่
เฮ้ยมึงพากูทำ
ผมอยากทำอ่ะพี่เอาไหมทำไหม
เอาดีดีดี เอาให้คิวเทสั่งให้หนู
ทำได้อย่างนั้นเหรอ
คิวเทรู้
เอาวันนี้
อันนี้เจ้านาย เจ้านายไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คิวเทปะ
อันนี้ลูกชายที่พัดภาคเขาค่ะเขาเพิ่งเจอกัน
ช่วงนี้หน้าเขาแก่ขึ้น
อ่ะสัตว์
ไปลิฟต์หน้ามา
ทุกคนวันนี้จะบอกความจริงทุกอย่างเลยว่าคิวระหว่างผมคิวเทโอป้ากับเบสเนี่ยมีความสัมพันธ์ยังไงกันบ้าง
หนึ่งความลับอ่ะความลับ
จริงๆคิวเทมึงก็ชอบกูแหละใช่ไหม
ชอบ
เออแต่มึงไม่พูดไง
วันนี้มึงสวยนะ
ทำไมมึงถึงเอ้ยกูอยากรู้ทำไมมึงถึงไม่พูดสักทีว่ามึงชอบกู
ไม่รู้แบบสวยอะ อายคนอะไรเงี้ย
อายทำไม
<coughs> อายพี่เบียร์
พี่เบียร์คิวเทเคยเมาส์อะไรหนูปะมันเคยบอกปะว่ามันชอบหนู
ไม่เคยบอกชอบ
ใช่เหรอแล้วบอกว่าอะไร
ไม่เคย
กูไม่ค่อยบอกกับพี่เบียร์หรอกไอ้ที่เราคุยกันตอนคืนทุกคืนอ่ะอย่าไปบอกพี่เบียร์นะผมเนี่ยคุยกับเบสทุกคืนแล้วก็มี
อันนั้นไม่ใช่เรื่องจริง
ก่อนวางก็บอกว่าอะไรคิดถึงใช่ป่ะคิดถึง
ฝันดีฝันดีฝันดีนะ
ใช่คิดถึง
มั่ว พี่เล่นอย่างนี้ใช่ไหม
จริงๆ ทำไม
พี่จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เล่นอย่างนี้อ่ะ
คลิปนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
อะไร <laughs> มึงจะทำอะไร
ที่เหลือพี่รับได้ใช่ไหม
มึงจะทำอะไร
ที่เหลือรับได้ผมไม่สนแล้วนะมันเป็น character นะทุกคนมันไม่ใช่ตัวตนนะทุกคนเป็น character นะ
กูไม่ทำตัวอย่างนี้กูไม่ทำตัวกลางอย่างนี้ ไม่ใช่คลิป S ที่ทำให้คุณ นอนหลับฝัน ไอ้เหี้ยกูอายว่ะ พี่เบียร์ทำไมพี่เบียร์ใส่แว่นแล้วแต่งตัวอย่างนี้ทำไมจะต้องแบบท่าเธอมันต้อง act ตลอดเวลา
เอ้าพี่ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
พี่นี่ขี้พี่เบียร์นี่ขี้ act เลยนะ
พี่ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเอ้ย
มึงดูดิพี่เบียร์ขี้ครับพี่
ซิม แป๊บนึงมีนาฬิกาป่ะเอามาดิ
อะไร
เอามานาฬิกา
ทำไมอ่ะ
อ๋อนาฬิกา
พี่ลืมใส่ อันนี้ของพี่
แล้วก็ยืมกันได้เหรอ
นี่ของพี่ของพึ่งสีทอง
อ๋อครับพี่
คนละเรือนกัน
หลวมด้วยจะหลุดแล้ว
แป๊บนึงอะกี้มีคนอยากคุยกับไอซิมเนี่ยแหละ
ครับพี่ ใครพี่
แป๊บนึงโทรหาก่อนดื้อใช่ไหมช่วงเนี้ย ฮัลโหลบิง
สวัสดีค่ะ
ไอ คุยกับซิมหน่อยไอซิมมันอะไรก็ไม่รู้อะซิม
พี่บิงเดี๋ยวผมเข้าไปนะเนี่ยพี่เบียร์มาเลี้ยงข้าวผมอยู่พี่บิงเดี๋ยวบอกพี่นุ่นเอากาแฟนะ
กาแฟหวานนะคะหวานนิดนึงนะคะ
อเมริกาโน่เย็นเพิ่มหวาน
ผมกิ นหวานนิดนึงพี่
บิงเดี๋ยวเข้าไปนะ
ได้ค่ะ
ได้ครับฝากดูไอซิมหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับหลุดกูยังกลัวอยู่ <laughs> ยังกูมีความกลัวพี่บิง
พี่บิงเจอกันครับผมสวัสดีครับ
ยังมีความกลัว
สวัสดีครับ
พี่เดี๋ยวผมมาส่งแฟนที่รถก่อนนะครับพี่ปาเบสมึงเดี๋ยวกูมาส่งมึง
ไม่ไอเบนซ์ไม่มีขาเหรอ
แล้วอย่าลืมโทรมานะคืนนี้นะ
ได้ ได้
เมื่อคืนเราคุยแต่ไม่ต้องคุยกันนานขนาดหรอกเนาะ
เราต้องโทร ได้เราต้องบอกฝันดีกันทุกคืนเฮ้ยอย่าบังเฟรมดิพี่
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเจอที่พัทยานะ
ไม่คุยอะไรเราไม่มี
เบียร์ พี่เบียร์เป็นไรเนี่ย
bye bye ที่รัก bye bye
เบนลูกเจอกัน
บ๊ายบาย
ที่รักที่รัก bye bye
โชคดี
ที่รัก
ที่รัก bye
นะโชคดี
เย็นนี้คุยกันนะบ๊ายบายบ๊ายบายนี่หนู
bye ที่รัก bye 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 ครับ bye bye ครับ bye bye
เฮ้ยนี่
ต้องทำอย่างนี้กันกูเนี่ย
ครับ bye bye ครับ
ตั้งก่อนไหนบอกว่า
อะไร
อะไรจะไม่แต่งอะไร30แต่งงานในมึงบอกไม่เอาไง
เมื่อคืนผมคุยว่าอาจจะเป็น28หรือ29 ถ้าไม่มีแฟน
ไหนบอกไม่เคยคุยไงไม่คุยเลยไงปกติไม่คุยนี่
ตอนนี้เราจะ ลองใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานไปก่อนเก็บตังค์กันไปก่อนผมอยากจะดูแลให้ดีที่สุดเราไปซื้อกาแฟก่อนเดี๋ยวพี่
ไอ้นะ
ไปซื้อกาแฟก่อนเดี๋ยว
ไม่อันนั้นบทกู
ฮะ
อันนั้นบทกู
เออว่ะเอามา
เฮ้ย
อะไรพี่
ไปซื้อกาแฟปะ
ซื้อกาแฟ คุณโดนท่านี้จริงๆหรือวะไอ้สัตว์
เฮ้ยเจ้านายบางจาก
ไอ้เหี้ยเหมือนคนเป็น ช่างกระตุกไอ้สัตว์
ไอซิม
ครับพี่
ถือดิ
ครับพี่
หนัก เอ้ยมานี่มานี่
นะ
เอ้ย ผมเจ้าของ ตึกใบหยก ผมเอง อันนี้คิวเทโอป่ะ
ปะปะ
ใช่ใช่
ปะปะ
คือ ติดตามโอ้ยขอบคุณมากครับไอซิมเอาอเมริกาเย็นหวานเนาะ
พี่รู้อยู่แล้วนี่ผมกินอะไรใช่ไหม
ไอ้รู้แล้ว อเมริกาโน่เย็นหวานแก้วหนึ่งครับโปรโมชั่นเหรอ ไม่เป็นไรครับผมเจ้าของตึกโปรโมชั่นไม่เป็นไรแต่ว่า
กูพูดอย่างนั้นเหรอโปรโมชั่นต้องเอาปะวะ
ถ้าไปกินข้าวตึกใบหยกเดี๋ยวให้โปรโมชั่น เดี๋ยวเอาโปรโมชั่นครับเอาเป็นอเมริกาโน่เย็น2แก้วครับผม ครับโปรโมชั่นได้99 บาทครับอุ้ยใจดีมากเลย99 บาทไม่เอาส่วนลดไม่เอาโปรโมชั่นไม่เอาแต่เอา2แก้วแบบ99 บาทโอเคไม่เอาโปรโมชั่นไม่เอา เฮ้ยไหนบอกไม่เอาโปรโมชั่นไง
เบียร์ ประโยชน์ที่กวนตีน จริงๆเบียร์ประโยชน์ที่กวนตีนมากเลย
เฮ้ย พี่เขา เดี๋ยวนะนี่
อ้าวพี่ไม่สแกนอ่ะสแกนจ่ายได้
พี่สแกนไม่เป็น
อ้าว
สแกนไม่เป็น
ไอ้เหี้ยเขารู้
พี่แก่แล้วสแกนไม่เป็น
กูไม่แก่
ไปดิ
พี่มันขมอ่ะมันไม่หวานเลยเนี้ยมันขมอ่ะผมกินไม่เป็นอ่ะ
อะไร กาแฟต้องอย่างนี้คนที่กินกาแฟต้องอย่างนี้ ที่กินหวานกินไม่เป็นอย่างนั้นไอ้เนี่ย
ผมกินต้องกินหวานหน่อยพี่ ไปประโยคกันครับ ไปกัน พี่เหมียวขับช้ามากเลยอ่ะ พี่เบียร์ช้ามากเลยพี่เบียร์ คนแก่ ขับช้ามากเลย
เหมียวเหมียวกี่นาทีถึงอะ
ประมาณ 10 นาที
10 นาทีโอ้เร็วมาก เร็วมากไอซิมอยู่ไหนวะไอซิมตามอยู่ปะ
ไม่ตามอ่ะ
ไม่ตามเหรอ
แกลืมลง
ลืมลงเหรอ เออไอซิมสายอีกแล้ว เนี่ยอย่างนี้นะทุกคนซิมแบบไม่เคยมาตรงเวลาเลยสายตลอด สวัสดีครับผมสวัสดีครับ Hello hello welcome welcome to Baiyoke Sky Hotel สวัสดีครับน้องจอดที่เดิมนะจอดที่เดิมขอบคุณมากขอบคุณมากสุดยอดสุดยอด ซิมยังไม่มานะเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปพบปะพนักงานในห้องนะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับบิง บิงวันนี้ผมต้องทำอะไรบ้างเนี่ยไอซิมมันหลงทางอีกแล้วอะมาช้าอีกแล้วฝากดูมันหน่อยนะมันมาสายตลอดเลย
อีก5 นาที
อีก5 นาทีเหรอได้รอได้เซ็นเอกสารจ้ะได้ลายเซ็นเราหน้าตายังไงนะลืมลายเซ็นตัวเองนะ ใช่ใช่ใช่มีดีนะดีนะดีนะดีดีดีใช่ใช่กาแฟอ๋อขอบคุณครับ อ๋อกาแฟใบหยกเดี๋ยวรอไอซิมมาแป๊บนึงนะไอซิมมาช้าตลอดมันเลยมันขับตามอยู่มันเลยไปนู่น
ชอบมาสายประจำเลย
ใช่มันขับไปไหนไม่รู้เนี่ย
โทรตามก็คืออยู่บนทางด่วนนะทางด่วนหน้าบ้าน
ใช่ไหมทางด่วนนะแต่กว่าจะมาถึงอีกครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเนี้ย
ทางด่วนทางด่วนหน้าบ้าน
ใช่ใช่ ทำงานกันทุกคนทำงานอ่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่บิงสวัสดีครับพี่ต้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวพี่เบียร์โอ้เอกสารเยอะนะครับพี่
ไอซิม เมื่อกี้มึงยังขับตามอยู่เลยมึงเลยไปไหนวะ
แล้วพี่เป็นเฮียใส่หมวกครับเนี่ยใส่หมวกทำเฮียอะไรพี่
อะไรนะครับ อ๋อลืมเลยนี่อยู่ตรงโน้นอ่ะ
เอาแล้วให้ผมนั่งไหนครับ
ไอ้นะ
ผมนั่งนี่เหรอครับ
นี่นั่งดิไอ้ซิมนั่งก่อน
เฟสซู
ไอ้ สเปซซูลูกค้ามันขอเยอะนะ ไม่มีที่นั่งอ่ะจะทำยังไงวะ
เปิดสาขาใหม่ไหมครับ
สาขาใหม่เหรอเนี่ยจะมาคุยเรื่องสาขาใหม่เนี่ยแหละสาขาสอง
ครับ เซ็นเอกสารยังครับพี่
พี่จำลายเซ็นตัวเองไม่ได้วะ
พี่ตั้มสวัสดีครับพี่ตั้มสวัสดีครับ
อ้าว ตั้มมาดีตั้มมาดี อ่ะอาหารพร้อมไหมพร้อม test อ่ะพร้อม test นะเยี่ยมเลยนะ
พี่นี่ขี้เกียจนะเอกสารเต็มเลยพี่มานั่งตั้งนานเป็นชั่วโมงพี่ไม่เซ็นเนี่ย
พี่จำลายเซ็นตัวเองไม่ได้ โอ้มันของจริงนี่หว่า
ของจริง
ของจริงหมดเลยอ่ะไม่เอาแล้ว ไม่กล้าเซ็น เอ้ยกี่โมงแล้วกี่โมงแล้วดูเวลา
ตอนนี้ บ่าย 2:15ครับ
บ่ายสองมันคนเริ่มตั้งแต่บ่ายสองจริงๆอ่ะประชุมอ่ะไปประชุมบิงนุ่นไปประชุมกันไปประชุม
ไป ประชุมครับทุกคนประชุมครับประชุม
ต้องไปประชุมกันครับผม
ประชุมครับพี่
ห้อง
ประชุมครับพี่ ไปประชุมครับ
ห้องนั่นอ่ะห้อง
ครับพี่
เฮ้ยไอซิมไอที่กู
อ้าว
มึงนั่งเอ้ยที่บิงเนี่ยที่มึง นั่งนี่ไป ของมึงเนี่ยมุมตรงนี้
ผมนั่งนี่เหรอพี่ โอเคพี่เบียร์ทำไมต้องวางของแรงขนาดนั้น
วางดีๆกล้องอ่ะ เฮ้ยทุกคนทำไมมาช้ากว่าผมเนี่ยทำไมให้นายมาก่อนแล้วใครจะเริ่มก่อนครับใครจะเริ่มก่อนไอซิมมีอะไรพูดปะ
ทำไมพี่เบียร์ต้องใส่แว่นตลอดเวลาครับ
เอ้าพี่เบียร์นี่ก็ใส่แว่นนี่ใครๆก็รู้ว่าพี่เบียร์ใส่แว่นตลอดเวลา
สเปซซูเราจะขยายสาขา2เมื่อไหร่ครับพี่
สาขาสองเหรออ่ะทุกคนว่าไงสาขาสองเราถึงไหนแล้วตอนนี้ถึงไหนกันแล้ว marketing อ่ะมีอะไรบ้างตามจริงๆอ่ะร้านเราอ่ะต้องเน้นไก่แปลกๆเยอะๆนะ
ไก่ผมอร่อยที่สุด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 
ใช่ ไก่เป็นไงวะ
ไก่ผมอร่อยที่สุดไก่ผมอร่อยที่สุด
ไม่ไก่อะเป็นยังไงไม่รสชาติเป็นไง
ไก่ผมอร่อยที่สุด
ไม่หมายถึงไก่หน้าตาเป็นไง
ไก่ผมอร่อยที่สุด
ไก่ร้านอยู่ไหน
ไก่ผมอร่อยที่สุดอยู่สยามไก่ผมอร่อยที่สุดไก่ผมอร่อยที่สุด
บิง แอร์ร้อนอ่ะนุ่นอยากกินกาแฟแก้วอ่ะยอดขายเป็นไงจ้ารอบนี้ ตกไปกี่เปอร์เซ็นต์ 15% เหรอ Marketing 15 15% why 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 15% why
เฮ้ยกูเป็นอย่างนี้เหรอวะ
why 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 I don't know why why 15%
แล้วมึงมานั่งที่เดิมไปแล้วเนี่ยพอแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องสลับร่างแล้วพอแล้วอะไร
อะไร เอ้าซิมเป็นอะไรซิมเป็นอะไรอย่าถอดเสื้ออย่าแก้ผ้าในออฟฟิศ
เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วไม่เอาแล้ว
เอาเปลี่ยนแล้วเหรอกำลังมันเลยอะพี่
ไม่เอาแล้ว ยึดตำแหน่งกลับ
เดี๋ยวผมต้องถอดนาฬิกาด้วยนะครับนี่
เอานาฬิกามานาฬิกาคืนมา
อันนี้ก็ยืมมา ก็แว่นก็ยืมมา
นั่งนี่ที่เดิม
พี่ เอาจริงปะ
รู้สึกง่ายกว่าเยอะ
รู้สึกง่ายกว่าเยอะเลยจริงๆ
ก็นี่เป็นคิวเทลป้า1วันนะแล้วก็อันนี้เป็นเบียร์ประโยค1วัน
อะไรจริงต้อง
อะไรยากอะไรยากอะไรยาก
อะไรนะ
กูว่าของมึงง่าย
ของผมยากไม่ถ้าผมเล่นใช่ดูไม่เป็นพี่เท่าไหร่
ฮะ เหมือนไหม เหมือนปะ อ๋อเหมือนตรงบิง
อ่ะบิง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  เมียวเมียวบิงบิง
ลองที่บิงบิงตอนนี้
บิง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 
<laughs> พอละเพราะว่าเหนื่อยละสลับร่างกันแล้วกูจะไม่สลับกับมึงอีกแล้วกูจะไม่เป็นมึงอีกแล้ว
เอาไม่เอาเลยครับทุกคนจริงๆ
เอาไหมเอาไหมไม่เอานะ
จริงแบบว่ายากยากไม่เอาไม่เอาอยู่อย่างนี้ดีแล้วพี่อยู่สบายสบายแต่ก็เข้าใจว่างานเยอะเห็น
โอเค สลับงานกันนะครับสลับกัน
เอกสารเยอะมากเลย
วันหนึ่ง ถ้าเกิดว่าทำอะไรที่แบบพูดอะไรไม่ดีไปขอโทษนะทุกคน
อาใช่ครับที่ acting กับทุกคน
ขอโทษแฟนคลับของซิมด้วยนะ
ขอโทษตั้งแต่พี่เหมียวพี่บิงแล้วก็ทุกคนในนี้แล้วก็ขอโทษพี่ด้วยนะครับผมขอโทษพี่เพชรพี่ทอมด้วยวันนี้ผมต้องขอโทษกี่คนนะพี่น่าจะหลายคนมากเลย
คราวหน้า
เออ
สลับร่าง แต่กูจะไปเป็นบิงบิงให้เป็นกูเป็นเลขาอะไรให้บิงเป็นนายเขาว่า ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นเสียเวลา
ใครอยากเป็นเจ้านายวันหนึ่งครับนี่เสนอได้
เป็นไหมเป็นไหมเมย์เป็นไหมเป็นไหมได้สลับร่างปะหรือไม่ก็ได้เหมียวกูขับให้เหมียววันหนึ่ง
สลับกับพี่เหรอ
ใครอยากดูอะไรคอมเมนต์กันได้นะแต่วันนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปทำงานต่อประชุมต่อ
ได้ครับทุกคน
เบียร์ประโยคครับคิวเทลป้าครับกลับมาแล้ว
เฮ้ยแต่พี่ดูมีความสุขนะทำตัวเป็นผมอ่ะ
อะไร
พี่ดูมีความสุขนะเนี่ย
ฮะ
ใช่ไหม กลับไปเป็นวัยรุ่นอีกรอบ
ไปละบ๊ายบาย
<laughs>